บอกกับเธอว่าอย่าเพิ่งไปได้ไหมอยู่ด้วยกันก่อนในคืนนี้ tonight รู้ดีผมทำตัวน่ารำคาญแต่ที่ผมพยายามเพราะว่ารักใช่ไหมแม้จะได้คุยเป็นเวลาสั้นๆแต่ก็เป็นส่วนที่สำคัญใช่ไหมเพลงรักยังไม่ทันได้ใช้ได้เพลงที่ผมทำเธอจะฟังใช่ไหมบอกกับเธอว่าอย่าเพิ่งไปได้ไหมอยู่ด้วยกันก่อนในคืนนี้ tonight รู้ดีผมทำตัวน่ารำคาญแต่ที่ผมพยายามเพราะว่ารักใช่ไหมแม้จะได้คุยเป็นเวลาสั้นๆแต่ก็เป็นส่วนที่สำคัญใช่ไหมเพลงรักยังไม่ทันได้ใช้และไอ้เพลงที่ผมทำเธอจะฟังใช่ไหมฝากความคิดถึงไปในบทเพลงนี้อ๋อเพื่อเธอได้ยินเพลงนี้รู้อยู่ในใจว่าต้องโดนเททิ้งแต่ผมแค่อยากจะย้ำให้ตัวเองเจ็บจี๊ดส่งผมดูเหี้ยแต่ก็ไม่ใช่ขี้ยาแค่แรปเปอร์ธรรมดาที่มีคนอยาก feat รู้ดีแหละว่าเธออยากทิ้งแต่ผมก็ไม่ได้คิดว่าจะไวขนาดนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเธอคิดอะไรอยู่ตอนมองไปในตาเธอผมก็ยังดูไม่ออกผมเลยจะเมินและก็ลืมมันไปก่อนทั้งที่รู้อยู่แก่ใจว่าเธอคิดถึงใครอยู่เธอมาทิ้งกันง่ายๆอ๋อใจเธอสักนิดยังไม่ให้อ๋อพูดถึงกี่ทีผมก็เศร้าเพราะยังดีสู้คนเก่าที่เธอรักยังไม่ได้มันยังไม่ใกล้แต่ก็ยังดีได้ระบายไปกับ beat ความผิดหวังของคนเรามันเป็นเรื่องปกติคิดถึงเธอโดยไม่ต้องดัดจริตชอบเวลาที่เธอยิ้มและเป็นตาสละอีเหมือนผมโดนกรรมการเข้ามาสั่งแยกชกกลางคันที่ต้องช้ำและฟกคนอื่นอาจจะมองเธอเป็นนางแม่มดแต่ว่าเธอสำหรับผมมันคือรักแรกพบบอกกับเธอว่าอย่าเพิ่งไปได้ไหมอยู่ด้วยกันก่อนในคืนนี้ tonight รู้ดีผมทำตัวน่ารำคาญแต่ที่ผมพยายามเพราะว่ารักใช่ไหมแม้จะได้คุยเป็นเวลาสั้นๆแต่ก็เป็นส่วนที่สำคัญใช่ไหมเพลงรักยังไม่ทันได้ใช้ได้เพลงที่ผมทำเธอจะฟังใช่ไหมบอกกับเธอว่าอย่าเพิ่งไปได้ไหมอยู่ด้วยกันก่อนในคืนนี้ tonight รู้ดีผมทำตัวน่ารำคาญแต่ที่ผมพยายามเพราะว่ารักใช่ไหมแม้จะได้คุยเป็นเวลาสั้นๆแต่ก็เป็นส่วนที่สำคัญใช่ไหมเพลงรักยังไม่ทันได้ใช้และไอ้เพลงที่ผมทำเธอจะฟังใช่ไหม